พระธรรมสองพงศาวดารบทที่ห้า เมื่องานทั้งสิ้นที่โซโลมอนทรงทำเกี่ยวกับพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โซโลมอน ก็ทรงนำของถวายของกษัตริย์ดาวิดราชบิดาอันได้แก่ เงินทองคำ เครื่องใช้ไม้สอยทุกอย่างมาเก็บไว้ในคลังพระวิหารของพระเจ้า จากนั้น โซโลมอน ทรงเรียกบรรดาผู้อาวุโสของอิสราเอล หัวหน้าเผ่าต่างๆและหัวหน้าครอบครัวทั้งหมดของชนอิสราเอล มาเข้าเฝ้าที่กรุงเยรูซาเล็ม เพื่ออัญเชิญหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาจากซิโยนเมืองดาวิด แล้วผู้ชายอิสราเอลทุกคน ก็พากันมาเข้าเฝ้ากษัตริย์ในช่วงเทศกาลในเดือนที่เจ็ด เมื่อผู้อาวุโสทั้งปวงของอิสราเอลมาถึงแล้ว คนเลวีก็ยกหีบพันธสัญญาขึ้น บรรดาปุโรหิตซึ่งเป็นคนเลวีหามหีบมาพร้อมทั้งเต็นท์นัดพบ และภาชนะเครื่องใช้อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในนั้น กษัตริย์โซโลมอน และชุมนุมประชากรอิสราเอลทั้งปวง ที่มาชุมนุมกันหน้าหีบพันธสัญญา ได้ถวายแกะและวัวเป็นเครื่องบูชาจำนวนมากจนนับไม่ถ้วน จากนั้น ปุโรหิตอัญเชิญหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เข้าสู่สถานนมัสการชั้นใน ของพระวิหารคืออภิสุทธิสถาน และตั้งไว้ใต้ปีกของเครูบ เครูบทั้งสองกางปีกเหนือที่ตั้งหีบพันธสัญญา และปกเหนือหีบกับคานหาม คานหามซึ่งยื่นออกมาจากหีบนี้ยาวมาก จนมองเห็นปลายได้จากด้านหน้าของสถานนมัสการชั้นใน แต่มองไม่เห็นจากด้านนอกของวิสุทธิสถาน และคานนั้นก็ยังคงอยู่ที่นั่นจนถึงทุกวันนี้ ในหีบนั้นไม่มีสิ่งใดนอกจากศิลาสองแผ่นซึ่งโมเสสได้ใส่ไว้เมื่ออยู่ที่ภูเขาโฮเรบ ที่ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำพันธสัญญากับชนอิสราเอลหลังจากพวกเขาออกมาจากอียิปต์ ปุโรหิตทั้งหลาย จึงออกมาจากวิสุทธิสถาน ปุโรหิตทั้งหมดในที่นั้นได้ชำระตนให้บริสุทธิ์แล้ว ไม่ว่าจะประจำอยู่หมู่เหล่าใด คนเลวีทั้งปวงซึ่งเป็นนักดนตรีได้แก่ อาสาฟ เฮมาน เยดูทูน และบุตรกับญาติพี่น้องของพวกเขา แต่งกายด้วยผ้าลินินเนื้อดี ยืนอยู่ทางทิศตะวันออกของแท่นบูชา พวกเขาตีฉาบบรรเลงพิณใหญ่และพิณเขาคู่ มีปุโรหิตหนึ่งร้อยยี่สิบคนเป่าแตร นักแตรและนักร้องได้ประสานกันอย่างกลมกลืนเป็นเสียงเดียวกัน ถวายสรรเสริญและขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า พร้อมด้วยเสียงแตร ฉาบ และเครื่องดนตรีต่างๆ พวกเขาเปล่งเสียงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า และร้องเพลงว่า พระองค์ประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงนิรันดร์ แล้วมีเมฆมาปกคลุมทั่วพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า บรรดาปุโรหิตไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ เพราะเมฆนั้น เนื่องจากพระเกียรติสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปกคลุมอยู่ทั่วทั้งพระวิหารของพระเจ้า
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระคัมภีร์สองพงศาวดารบทที่ห้านะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะตรัสกับท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดนะครับอยู่ในข้อที่สิบสี่ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า จนปุโรหิตยืนปฏิบัติไม่ได้เพราะเหตุเมฆนั้น เพราะพระสิริของพระยาเวห์เต็มพระนิเวศของพระเจ้า นี่ก็เป็นเหตุการณ์ตอนที่โซโลมอนได้ถวายพระวิหารได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านะครับ และพระคัมภีร์บันทึกว่าขณะที่โซโลมอนและทีมของเขาได้ร้องเพลงสรรเสริญนมัสการพระเจ้า พระสิริของพระเจ้าก็ลอยลงมาปกคลุมอยู่ในวิหารที่อาโซโลมอนได้สร้างถวายพระองค์ พี่น้องครับ พระสิริของพระเจ้าก็มีความหมายหลายสิ่งด้วยกัน หลายอย่างด้วยกัน แต่อย่างหนึ่ง พระสิริของพระเจ้ามีความหมายคือการทรงสถิตของพระเจ้าในที่นั้นๆอย่างชัดเจนจนสัมผัสได้ หมายความว่าเมื่อเราไปนมัสการที่ใดก็ตาม ถ้าเรารู้สึกว่าพระเจ้าอยู่ที่นั่นอย่างชัดเจนจนเราสัมผัสได้ เราเรียกปรากฏการณ์นั้นว่าพระสิริของพระเจ้าอยู่ณที่แห่งนั้น พระคัมภีร์ตอนนี้บอกบอกว่าพระสิริของพระเจ้าเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาร้องเพลงสรรเสริญและนมัสการในข้อที่สิบสาม พระคัมภีร์ได้บอกไว้นะครับ และในพระธรรมสดุดีได้บอกไว้ว่าพระเจ้าทรงประทับเหนือคำสรรเสริญของชนชาติของพระองค์ อันนี้ก็เป็นหลักการอีกอันหนึ่งที่สอดคล้องกันที่เมื่อซาโลมอนนมัสการสรรเสริญพระเจ้าในพระวิหาร พระเจ้าก็เสด็จไปเยี่ยมเยียน การทรงสถิตของพระเจ้าอย่างชัดเจนก็อยู่ที่นั่น นะครับพระสิริของพระเจ้าก็อยู่ที่นั่นเหมือนกับที่พระคัมภีร์บอกบอกว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่เหนือคำสรรเสริญของชนชาติของพระองค์เมื่อเราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าอย่างสุดใจที่แท้จริงคำสรรเสริญคำนี้ในภาษาฮีบรูนั่นก็แปลว่าเตฮิลลาเตฮิลลาก็คือการสรรเสริญด้วยการร้องเพลงฝ่ายวิญญาณร้องเพลงบทใหม่หรือร้องเพลงจากใจซึ่งเป็นสิ่งที่สูงสุดของการนมัสการคือ เป็นเพลงที่ออกมาจากใจของเรา ที่มีต่อพระเจ้าเมื่อเราสรรเสริญ เมื่อเรานมัสการถึงจุดนั้นพระคัมภีร์เขาบอกว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่เหนือคำสรรเสริญของชนชาติของพระองค์นั้นทุกครั้งพี่น้องครับที่เรานมัสการพระเจ้าส่วนตัวหรือถ้าเรานมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ก็ตามเมื่อเรานมัสการพระเจ้าอย่างสูงสุด ร้องเพลงจากใจบทใหม่ถวายพระเจ้าพระเจ้าก็จะลงมาเยี่ยมเยียนพระเจ้าก็จะสถิตด้วยซึ่งเราเรียกว่าพระสิริของพระเจ้าลงมา ดังนั้นเมื่อเรานมัสการพระเจ้าก็เหมือนกับเรากำลังสร้างที่ประทับให้กับพระเจ้าเพราะการนมัสการอย่างสูงสุดก็จะนำมาซึ่งการทรงพระสิริของพระเจ้าในที่นั้นๆเหมือนที่เพลงเพลงหนึ่งนะครับซึ่งพี่น้องคงจำได้ที่บอกว่านมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่นั่นหมายความว่าเมื่อเรา ร้องเพลงเมื่อเรานมัสการพระเจ้าอย่างต่อเนื่องเรากำลังเริ่มต้นสร้างที่ประทับสร้างบัลลังก์ของพระเจ้าและเมื่อนมัสการไปถึง จุดสูงสุด ที่นั่นที่ประทับของพระเจ้าก็สร้างเสร็จบัลลังก์ของพระองค์ก็สร้างเสร็จก็เลยประโยคสุดท้ายก็เลยบอกว่าเชิญพระองค์ ประทับที่นี่เพราะว่าเรานมัสการ จนถึงจุดสูงสุดแล้วเราสร้างบัลลังก์ให้กับพระองค์เสร็จแล้วขอเชิญพระองค์เสด็จมาประทับผู้แต่งเพลงก็ได้นำเนื้อหามาจากพระคัมภีร์ที่บอกว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่เหนือคำสรรเสริญของคนของพระองค์ดังนั้น พี่น้องครับเมื่อเราอยากให้พระเจ้าประทับอยู่ ในชีวิตของเราชีวิตของเราก็ต้องเป็นชีวิตที่นมัสการพระเจ้า แต่การนมัสการพระเจ้าไม่เป็นเพียงแต่การร้องเพลงการสรรเสริญการร้องเพลงจากใจเหมือนที่เราเห็นในพระคัมภีร์ตอนนี้ที่โซโลมอนและคนของเขานมัสการร้องเพลงด้วยเสียงดนตรีและพระเจ้ามาประทับอยู่เท่านั้นแต่การนมัสการในพระคัมภีร์ใหม่ยังมีความหมายที่กว้างกว่าแค่การร้องเพลงสรรเสริญแต่ในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งบอกว่า การนมัสการพระเจ้าที่แท้จริง การนมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณจิตและความจริงก็คือการถวายตัวของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ต่อพระเจ้า นั่นเป็นการนมัสการพระเจ้าที่แท้จริง คือการถวายตัวของเราให้กับพระเจ้าปฏิบัติแล้วก็รับใช้พระเจ้า แท้จริงแล้วในคำว่านมัสการนั้นก็ยังสามารถแปลได้ว่าการรับใช้นะครับ service นะครับ เราจึงเรียกรอบนมัสการว่า service นะครับ รอบนมัสการ เพราะว่าการนมัสการนั้นแปลได้ว่าการร้องเพลงสรรเสริญนมัสการพระองค์เหมือนที่เราเข้าใจกัน และยังแปลได้อีกว่าการรับใช้ ดังนั้นเมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์วิวรณ์ที่บอกบอกว่าเราจะนมัสการพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์บนโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ไม่หยุดเลย นั่นก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าเราจะร้องเพลงตลอดไปโดยไม่หยุดเลยทุกวันทุกคืนบน โลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่เป็นหมื่นหมื่นปี นั่นคงจะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ คงไม่ได้บนสวรรค์และบนโลกใหม่จะมีแต่การร้องเพลงทุกวันตลอดไป เพราะว่าการนมัสการไม่ได้แปลว่าการร้องเพลงสรรเสริญอย่างเดียว แต่แปลว่าการรับใช้ด้วย ดังนั้นเมื่ออยู่บนโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่นมัสการตลอดไปก็น่าจะหมายถึงทั้งการนมัสการที่เป็นการร้องเพลงขอบคุณพระเจ้า และเป็นการปฏิบัติรับใช้พระองค์ อันนี้ก็จะ make sense หน่อยว่าเราจะไปอยู่บนโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ และมีอะไรให้เราทำให้เรารับใช้พระเจ้าโดยไม่น่าเบื่อ นั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันนะครับในเรื่องของคำว่าการนมัสการ แต่พระคัมภีร์โรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่งข้อที่สองก็บอกว่าการมีชีวิตที่ถวายตัวให้กับพระเจ้าก็เป็นการนมัสการพระเจ้าที่ในแวดวงที่กว้างขึ้นนะครับ ถ้าเรามีชีวิตที่ถวายตัวกับพระเจ้า มีชีวิตที่รับใช้พระเจ้า มีชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อพระองค์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พระเจ้าก็จะสถิตอยู่เหนือชีวิตของเรา เพราะเรานมัสการพระเจ้าด้วยการถวายตัวของเราให้กับพระเจ้า ถวายตัวของเรารับใช้พระเจ้า ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องชอบธรรม ตามหลักการของพระเจ้า เมื่อเราชีวิตที่ดีและเมื่อเรารับใช้เมื่อคนมองเห็นชีวิตของเรา เขาก็จะเห็นพระเจ้านั้นพระเจ้าก็สถิตอยู่ในชีวิตของเรา ผ่านการดำเนินชีวิตที่ถวายตัวของเราเป็นเครื่องบูชา แด่พระเจ้า ดังนั้นก็ได้ข้อคิดว่าถ้าเราอยากให้พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเสมอ ชีวิตของเราก็ต้องเป็นชีวิตที่ถวายตัวให้กับพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ชีวิตของเราก็ต้องบริสุทธิ์ ชีวิตของเราจะต้องไม่ดำเนินอยู่ในความบาป เป็นคริสเตียนนั้น ต้องไม่ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในความบาป แม้ว่าอาจจะมีความผิดพลาดด้วยความอ่อนแอจะกระทำบาปได้ แต่ไม่ได้เป็นกระทำความบาปด้วยความตั้งใจ และ เมื่อเผลอในการผิดพลาดกระทำความบาปเราก็ต้องไปครับสารภาพบาปนะครับเมื่อเราสารภาพบาปพระเจ้าก็ยกโทษบาปของเราแล้วก็กลับมาดำเนินชีวิตอยู่ในความบริสุทธิ์ดำเนินชีวิตที่ถวายตัวให้กับพระเจ้ากลับมานมัสการพระเจ้าได้เหมือนเดิมในพระคัมภีร์เดิมนั้นเมื่อคนอิสราเอลทำความบาปพระคัมภีร์เดิมก็บันทึกว่าพระสิริของพระเจ้าก็พรากไปจากคนอิสราเอลเมื่อเขาทำความบาปและเขาไม่กลับใจใหม่พระสิริของพระเจ้าคือการทรงสถิตของพระเจ้าก็ พรากออกไปก็ไม่อยู่กับคนอิสราเอลก็ออกไปจากเมืองอิสราเอลเช่นเดียวกันครับในเราที่เป็นยุคแห่งพระคัมภีร์ใหม่นี้เมื่อชีวิตของเราดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปและไม่สารภาพและยังอยู่ในบาปนั้นต่อไปใช่ไหมครับพระสิริของพระเจ้านะครับก็อาจจะนะครับไม่ได้อยู่กับเราณช่วงเวลานั้นๆจนกว่าเราจะกลับใจใหม่จาก ความบาปนั้นและเริ่มเดินกับพระเจ้าต่อไปหรือแม้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยพระองค์ก็ไม่พอพระทัยพระองค์ก็ทรงเสียพระทัยที่เราเป็นฮะดำเนินชีวิตที่ขัดแย้งกับพระลักษณะของพระองค์หรือสิ่งที่พระองค์บอกคือพระองค์เป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ดังนั้นพี่น้องครับถ้าเราอยากให้พระเจ้าสถิตอยู่ในชีวิตของเราสถิตอยู่ในครอบครัวของเราให้เราดำเนินชีวิตด้วยการนมัสการพระเจ้าซึ่งรวมทั้งการร้องเพลงสรรเสริญนมัสการพระเจ้าและในความหมายที่กว้างกว่านั้นคือดำเนินชีวิตที่ดีบริสุทธิ์รับใช้พระเจ้า ถวายตัวให้กับพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการพระเจ้าที่แท้จริงอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้เรียนรู้ความหมายของการนมัสการพระเจ้าเป็นที่ที่ร้องเพลงสรรเสริญ ยกย่องพระเจ้าจนทำให้พระเจ้ามาประทับอยู่ท่ามกลางคำสรรเสริญของเราและในความหมายที่กว้างกว่านั้นคือการถวายชีวิตการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์การปฏิบัติรับใช้พระเจ้านั่นก็เป็นการทำให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับชีวิตของเราขอให้ชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนเป็นชีวิตที่นมัสการเป็นชีวิตที่ถวายตัวเป็นชีวิตที่ทำให้คนมองเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์ในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งและข้อที่สองบอกบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งใดเมื่อเราออกคำสั่งสิ่งนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับดังนั้นไม่ว่าพี่น้องจะฟังมานาจานใหญ่ในขณะนี้อยู่ณที่ใดในโลกนี้ก็ตามเมื่อเรามีความเชื่อเราจะอธิษฐานสั่งให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไปจากร่างกายของเราอาเมนไหมครับถ้าท่านไม่สบายเอามือวางตรงที่เจ็บป่วยถ้าท่านสบายดีแต่มีคนรู้จักไม่สบายให้เราเอ่ยชื่อโรคที่เขาเป็นออกมาด้วยความเชื่อให้มันออกไปจากร่างกายของเขาพร้อมไหมครับข้าแต่พระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเรามีสิทธิอำนาจอยู่เหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายบัดนี้เราสั่งให้โรคโควิดจงออกไปเส้นโลหิตในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหารูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือการชาตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตการเป็นกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ กรดไหลย้อนร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้น ในบริเวณต่างๆของร่างกายมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นในบริเวณต่างๆของร่างกายโรคซึมเศร้าและทุกๆโรคที่ไม่ได้เอ่ยนามมาแต่มีอยู่ในร่างกายของคนบางคนในนามพระเยซูเราสั่งให้โรคต่างๆนั้นจงออกไปจากร่างกายของคนที่กำลังฟังอยู่เดี๋ยวนี้ด้วยความเชื่ออาเมนสรรเสริญพระเจ้าครับ ขยับตัวดูนะครับพระเจ้าอาจจะรักษาท่านโดยทันทีถ้าครั้งแรกไม่หายก็พูดเป็นครั้งที่สองเป็นครั้งที่สามได้อาเมนอย่าลืมนะครับทางซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านก็จะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตฝ่ายวิญญาณของท่านหลายเมนูด้วยกันนะครับเช่นเมนูมานาจานใหญ่นะครับรับฟังมานาจานใหญ่ได้นะครับตั้งแต่ครั้งแรกจนครั้งปัจจุบันนี้เมนูคำเทศนาชมและฟังคำเทศนาของผมหลายร้อยคำเทศนาที่ใส่ไว้ให้แล้วเมนูบทเรียนสิบแปดบทเหมาะสำหรับผู้เชื่อใหม่ที่มารู้จักกับพระเจ้านะครับจะได้มีรากฐานที่หนักแน่นมั่นคง ท่านที่เป็นพี่เลี้ยงสามารถจะส่งให้กับผู้เชื่อใหม่ได้นะครับบทหนึ่งไม่เกินครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านอยากจะประกาศข่าวประเสริฐแต่ไม่รู้จะพูดยังไงก็เข้าไปในเมนูรู้จักพระเจ้าได้อย่างไรพระเจ้ามีจริงหรือแล้วส่งคลิปวิดีโอไปให้ท่านอยากจะส่งคำพยานชีวิตของคนในโบสถ์ของเราหลายร้อยหลายคำพยานชีวิตท่านก็เข้าไปดูและอันไหนที่คิดว่าเหมาะกับคนที่ท่านอยากจะประกาศข่าวประเสริฐอันไหนที่เหมาะกับคนที่ท่านสนใจจะพยานก็ส่งคลิปคำพยานชีวิตไปให้ฟังได้ท่านมีความสงสัยว่าเป็นคริสเตียนทำสิ่งนั้นได้หรือไม่สิ่งนี้ได้หรือไม่ก็เข้าไปในเมนูคำถามคำตอบของคริสเตียนท่านก็จะหายข้อสงสัย พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน อาเมน อาเม น อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อา
เมน อาเมน พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข